โอ้สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายมื้อนี้มาเบิ่งเด้อ ราคาราคาหมูแพงพี่น้อง เฮาก็เลยเปลี่ยนจากหมูมากินหนูนะครับ
เอาราคาหนู
หนูนะ
หนูโอ้ยหนูนะพี่น้องหลายคักหลายเนี่ยพูดน่ะ เต็มกรงอยู่เนาะ บ่ต้องไปกินเด้อหมูมันแพงหมด <laughs> ช่วงนี้หันมากินหนูก่อน ป๊าด อีพ่อเจ้าเป็นไต่มาจากทางไหน
ฮะ
เอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องหนูนะ
โลละสองร้อย
โลละสองร้อยครับหนูหนูนาโลละสองร้อย
หนูนา
บ่แม่นไปเอามาจากแถวสำโรงนะพี่น้องนี่ <laughs> อันนี้เพิ่นไปใส่บ่วงอยู่ล้อเสนี่ล่ะ คันหนูอยู่สำโรงขนมันสิบ่ค่อยหลายเนาะครับอันนี้หนูนาพุ่นน่ะพี่น้อง
แถวซีแถวซี เดี๋ยวพักดังผมไปจันทร์นะเร็ว
ไปไปกูสิโทรสั่งโทรศัพท์ให้เขาอัน
ราคาเนื้อก็แพงเนื้อหมูก็แพง ถ้าเนื้อหนูบ่ขึ้นว่าลูกพี่
บ่บ่ขึ้น
บ่บ่
ราคาซ้ำเก่าพี่น้อง เพิ่นว่าโลละสองร้อย
มาเรียกเอาเลยคัดเอาเลย
มาเรียกเอาเลยเห็นว่าอยากได้ตัวน้อยตัวใหญ่มาเรียกเอา
ตัวละโลโลครึ่งก็มี
เพิ่นบ่บอกว่าเพิ่นไปไต่มาจากไสเนาะครับย่าน ย่าน
สงวนสงวนขอสงวนมา
เพิ่นสงวนขอสงวนผมถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าขอสงวนว่า บ่ซั่นพี่น้องทางอื่นก็เจ้าสิไปแอมแปนะไปไต่นำมันนะ
ที่แน่ๆก็คือหนูนาล่ะ
เออ ที่แน่ๆคือหนูนานะพี่น้องนี่บ่ได้เลี้ยงเลยครับนี่ พูดน่ะ อันนี้เพิ่นลวกน้ำร้อนแล้วเนาะครับรอเผา คันเผาแล้วมันสิ เหลี่ยมม่องๆเลยพี่น้องอันนี้มันยังมีขนอยู่พุ่นน่ะ
อันนี้ถอนขนซื่อ
เมนูเฮ็ดได้หลากหลายนะครับปิ้งอบย่าง อบไมโครเวฟก็ได้คั่วก็ได้ครับอ้อมก็ได้แกงเปอะแกงโฮได้เบิดเลยครับพี่น้องพุ่นน่ะ ผู้ใดอยากห่มบักขามเด้อห่มบักขามไม่เย็น หมู่สิบสามบ้านบัตกาเนี่ยมาเอาเลยครับตอนนี้เด้อเด้อนี่
ภาษาบ่ทัน
คันมาซ่าเหลือแต่เงียครับพี่น้องเหลือแต่ไงมันน่ะนะ อื้อขาวจั่ว ผู้หามานี่ถามแน่กินจักเทื่อบ่
กินนี่กัน
โอ้ยกินซุมื้อเลย
โอ้ผู้หามาเพิ่นก็กินคือกันเพิ่นว่า
ทอดซุมื้อ
แม่น
ทอดซุมื้อพี่น้อง
ตากแห้งก็เขาตาก
ปื๊ดหนู หนูปากแดงเอาบ่ลูกพี่ เพิ่นว่าหนูปากแดงก็เอานะฮางเทื่อ เออ
คืออยู่ว่าสิไปหาอยู่มือดอกเว้ย
เปิด
เป็นยังไงก็โทรศัพท์ที่บ่มีแล้วติ
พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะลวกนี่นี่ลวกบ่ให้เห็นหน้านะครับเพิ่นผู้งามเพิ่นเพิ่นบ่อยากเอาหน้าออก บ่อันนี้เป็นวิดีโอ ใส่หม้อโลนะครับหม้อหนึ่งเข่าได้พุ่นน่ะน้ำประมาณ เกียบเต็มนะครับพุ่นน่ะ เจ้าจะเอามือเจ้า ลงเด้อขาวคนลองคอยซับขัวอะไรได้มือเจ้านะ โอ้ยพี่น้องพุ่น มาเอาเด้อโลละสองร้อยบาทสองร้อยบาทนี่ได้ประมาณจักตัว
เขาบ่ฮู้
ตัวน้อยตัวใหญ่นะครับอยู่ราวๆประมาณหกถึงเจ็ดตัว
เจ็ดแปดตัว
ถ้าตัวน้อยน้อยอีหลีก็แปดถึงสิบตัวนะครับโลหนึ่ง
เฮาเฮาเฮ็ดอัน หกโตร้อย
หกตัวร้อยหมายถึงว่าคละตัวน้อยตัวใหญ่ค่ากันเลย
อืม
หกตัวร้อยเด้อพี่น้องมีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่เพิ่นคะให้เรียบร้อยเลย เผาอย่างดีล้นไฟอย่างดีแต่ว่าตอนนี้เพิ่นอยู่ในขั้นตอน เลือบเลือบหนังอยู่ครับ แต่ว่าผมหูจักแต่อยู่ในถ้วยกับจาน อันนี้ไทยเบิ่งเด้อพี่น้องใครอยากได้มาเอาครับนี่ มีเกือบทุกมื้อบ่
มีเว้นมือ
จะเว้นมือล่ะ
มื้อเว้นมื้อเนาะครับ มื้ออื่นอาจสิบ่มีแต่ว่ามื้อถัดไปอาจสิมีครับนี่เพิ่นไปหาทุกมื้อเลยช่วงนี้ โอ้ยข่อยต้องเอาวิดีโอไปถ่ายยามมื้อคืนเนาะคนยังสิติดตามเนาะหัวหน้าเนาะ
โอ้ยเรียนน่ะ
ข่อยสิไปน้ำเจ้าอยู่ดอกจักมื้ออยู่ดอก
ถ่ายโอ้ยถ่ายก็ดีน่ะถ่ายก็ถือเห็น
อ๋อคุบเนาะตอนกิ้งลงน้ำแท้นี่เป็นตะเบิ่งเนาะไงเนาะ
เออ ตอนมันถือมันหยังเนาะเห็นเขาถ่ายอยู่ฝั่งลาวเนาะเขาเบิ่งเนาะ
โอ้ พี่น้องเดี๋ยวผมมีความคิดแล้วผมสิไปถ่ายยามมื้อคืนเนาะเขาบ่ได้เลี้ยงเนี่ยเนี่ยนี่เขาไปหามาเอง
ปลาเพียงล้วนๆน่ะ
โอ้
แต่ว่าก็สิลำบากการย่างเนี่ย
ยฝากฝากติดตามเด้อพี่น้องนี่ นี่หนูนาหนูใหญ่ก็มีครับแต่ว่ามื้อนี้กินหนูนาก่อน ว่ามีฮอดคาราโอเกะพี่น้องพูดน่ะ เป็นป่วงๆเพิ่นว่ามันนักร้องว่าเป็นป่วงๆเพิ่นว่าพูด มันว่าให้เฮาบ่ฮึ เราว่าเป็นป่วงๆว่ะ โอ้
เขาเขาเบิดได้นี่แม่นบ่
ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิ สิไปเปลี่ยนจากที่เฮาเห็นอยู่นี่เป็นเป็นเมนูจังสิถ่ายใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ